ใกล้จะเลิกงานแล้วหาอะไรเล่นหน่อยดีกว่า อืม ไหนดูซิวันนี้มีจอยอะไรเล่นบ้าง อืมนะจอยวัน เล่นไปแล้วเบื่อไอ้สองตัวนี้ก็เพิ่งจะมาใหม่ เวเดอร์ซูโปก็เล่นจนเบื่อละเวเดอร์ก็เพิ่งมาใหม่ยังใหม่อยู่ยังไม่อยากเล่นเท่าไหร่เอเปกสามเหรอ มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยไม่ใช่นะไม่เล่น อ่ามาต้องอันนี้สิ Flydigi Q วัน
สวัสดีแฟนๆ Flydigi ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีไอเทมชิ้นหนึ่งที่อยู่กับ Flydigi มานานมากๆ แล้วก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ตลอดจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ใช่แล้วครับมันคือกล่อง Flydigi Q วัน Battle Dock ในตำนานนั่นเองครับผม โดยวันนี้เราจะนำมันมารีวิวกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ภายในกล่องมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ก็ให้มาเหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นตัวกล่องแล้วก็มีแท่นสำหรับวางโทรศัพท์ และสายชาร์จแบบ Micro ยู เอส บี ในลักษณะภายนอกนะครับ ตัวกล่องก็เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมสีดำด้าน มีขนาดเล็กพอดีมือ ตัวกล่องมี ยู เอส บี เอ มาให้ สอง พอร์ตนะครับสำหรับต่อเมาส์และคีย์บอร์ด ส่วนด้านบนเป็น Micro ยู เอส บี ใช้ต่อเลี้ยงไฟเวลาใช้งาน ส่วนด้านล่างมีปุ่มบลูทูธนะครับ กดค้างจะทำให้ตัวกล่องปล่อยสัญญาณบลูทูธออกมาเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ครับ และนี่ก็ไม่ใช่จุดเด่นอะไรมากมายนะครับ จุดเด่นหลักๆของน้องเขานะครับ ก็อยู่ที่การใช้งานครับ มาถึงในด้านการใช้งานกันบ้างนะครับ สิ่งที่ต้องมีเลยนั่นก็คือเมาส์คีย์บอร์ด จะมีสายหรือไร้สายก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ได้หมดเลย แถมตัวนี้เนี่ยรองรับระบบ Android ที่เวอร์ชันสิบ ขึ้นไปนะครับ ใครสาย Android เนี่ยยิ้มเลยนะฮะ ไม่ว่าชิป ซี พี ยู จะเป็นชิปอะไรก็เล่นได้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่านะครับสำหรับ iOS ยังใช้ไม่ได้นะครับ แอปพลิเคชันที่ใช้เล่นตอนนี้ก็ยังคงเป็น Flydigi Game Center นะครับ ที่เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เลือกเป็นแบบ Flash Play Mode Add เกมที่จะเล่นแล้วก็กด Start เกมได้เลยนะครับ นอกจากที่เราจะ control ปุ่มต่างๆ ผ่านเมาส์คีย์บอร์ดแล้ว อีกจุดหนึ่งที่ทำให้กล่องนี้กลายเป็นกล่องเทพนั่นก็คือฟังก์ชันต่างๆของแอปพลิเคชัน Flydigi Game Center ตัวนี้แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าปุ่มได้ mapping ได้อิสระตามใจเลย อยากให้ปุ่มไหนทำอะไรได้หมด ทำปุ่มเป็น macro ที่คุณสามารถทำ quick zoom หรือสลับ scope ไวก็ทำได้นะครับ เรื่องของ macro เนี่ยใครที่เก่งๆช่ำๆบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนครับ สายเก็บเวลสายฟาร์มก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ อย่างเกมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ Undawn นะครับ ก็เป็นเกม เอฟ พี เอส เอาตัวรอดที่มีระบบฟาร์มของด้วย หรือจะตั้งค่าแกน X แกน Y สำหรับลดแรงดีดปืน ปรับความไวเมาส์ที่สามารถทำได้จริงเหมือนกับคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ มาถึงในด้าน feeling กันบ้างนะครับ เวลาที่เราเล่นกับ Flydigi Q one ตัวนี้ คุณใช้เมาส์เหมือนคุณเล่นในคอมพิวเตอร์ได้เลย ซึ่งผมปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่ามันโกงมากๆ แต่ซื้อกันไปเล่นเพื่อความสนุกกันนะครับ ดีกว่าใช้บั๊กใช้โปรเล่นนะครับน้องๆ สุดท้ายนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่นเกมอะไรนะครับ ตัวกล่อง Flydigi Q one ตัวนี้ก็สามารถเข้าเล่นได้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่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 ว่านะครับก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของตัวเกมด้วยนะ ว่าเอื้อต่อการใช้งานไหม ใครชอบเกมแนว เอฟ พี เอส เกมฟาร์ม เก็บเวลลงดัน หรือเกมที่มีแผงปุ่มบังคับตัวละครเยอะๆ ก็บอกเลยว่า Flydigi Q one ตัวนี้ตอบโจทย์การเล่นอย่างแน่นอนครับ พกพาง่ายแถมใช้เล่นกันกับเพื่อนได้ทุกที่เลยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปของเรา Flydigi Thailand ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าแน่นอน ก่อนจากกันเราไปรับชมไฮไลท์แบบจัดเต็มก่อนครับ ไปกันเลย